เรามาอยู่ย่านเรียกว่าวูชุงเฮาส์นะครับ อันนี้นะคือเรานั่ง รถเมล์สาย 6 จากนิพอสเบย์มาลงที่นี่นะครับ เพื่อไป วัดปักไตนะครับ หรือตรงนู้น โอ้โหร้านอะไรคนเยอะ ไหวป่ะ มาถึงแล้วครับ หาไม่ยากนะ โอ้ ดูเก่าดีนะครับ งานประติมากรรม ด้านบนนี่สวยนะ สวยเลยสวยเลย